สวัสดีค่ะวันนี้นะคะป้าอุ๊พาเพลินจะมีเมนูอาหารอีสานเด็ดๆเมนูใดมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เดี๋ยวตามป้าอุ๊ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าเขาจะเฮ็ดเมนูใดนะคะเด็ดๆมื้อนี้ตามมาเลยค่ะ เขาได้ถังมานำนะคะถัง เดี๋ยวเอาไปใส่หยังตามมาเลยค่ะตามมา ไปลงเลยได้ปะนี้ ลงมือ มาจับกบนะคะมื้อนี้มาจับกบ
นี่
ปลาก็มีนะคะ
นั่นน่ะเดี๋ยวบดสองหูบดสองหูบดสองแสก
วันนี้บ่
เออนั่นน่ะบดนั่นน่ะ บดสองข้างแล้วเอามาข้างที่
กบเลี้ยงไว้นะคะย่าเลี้ยงไฟมาเก็บไปผัด ยังไม่ได้จับเดี๋ยวเราตัวนึงนะ
ใส่เสีย
นะคะตัวที่สองนะคะกบนะคะ ว้าวว้าวว้าว ต้องหักขานะคะถ้าไม่หักขาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ขาหนึ่งนะคะใส่ถังไว้ ไปละคุณน่ะ เอาขึ้นเบิดนะคะเพราะว่าจะ เลี้ยงอย่างอื่นนะคะ กบกับพัด หักขา กบนะคะกบเลี้ยงไว้นะคะ อันนี้นะคะได้กบมาแล้ว4ตัวนะคะ จะจับออกเบิดบอเลยนะคะ หลังจากที่เราไปจับกบมาแล้วนะคะเราก็จะมาเฮ็ดเมนูผัดกะเพรากบนะคะ กะ ไปจับกบมาแล้วก็ไปเก็บผักกะเพรามาจากสวนนะคะ กบที่ได้มานะคะก็จะมา สังหารเรียบร้อยนะคะขาเรียบร้อยแล้วก็จะคั่วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กบนี่แล้วแต่ บางคนเพิ่นจะบ่กินหนังมันนะคะ ก็จะลอกหนังออกนะคะ ก่อนจะมาสับที่จะมาผัดนะคะ แต่ว่าพอดีป้าอูกินอยู่ก็เลยจะสับทั้งที่มีหนังนะคะ เพราะว่า ถ้ามีหนังมันจะแสบกว่ากันและถ้าลอกออกมันจะบ่ค่อยแสบปานใดนะคะ
เราออกเฮ็ดหยังหนังกบโลละ200แพงว่าซั่น
เอาออกไปขายเท่านั้นตัว <laughs> สันหนึ่ง นะคะก็จะมี ผักนะคะต่างๆนะคะก็เช่นนะคะผักส่วนประกอบเราก็จะมีกระเทียมแล้วก็พริกสดแล้วก็ต้นหอมนะคะ กระเทียมกับพริกสดนี่ใส่หลายๆนะคะ เพราะว่าจะได้ดับความคาวนะคะ แล้วก็ ขาดบ่ได้คือกะเพรานะคะ ไปเก็บมาจากสวนเมื่อกี้นี้นะคะ
อ้าว
เครื่องปรุงนะคะ ในการเฮ็ดผัดกะเพรานะคะก็เหมือนผัดทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ น้ำตาล อย่าใส่หลายมันสิหวานนะคะ ผงชูรสนะคะ แล้วแต่มากนะคะ ตรงนี้ น้ำปลาทิพรสนะคะสิได้แซ่บแล้วก็ซอสนะคะ ซอสแม็กกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับกบกันก่อนนะคะ แล้วก็จังค่อยไปผัดกะเพรานะคะ กบนะคะ สับจังไหนผู้สิว่า ตัดหัวออก บางคนเฮ็ดบ่เป็นเด้ ตัดหัวตัดขา ตัดหัวตัด มือกบเท้ากบนะคะ มือกบตีนกบนี่เราตัดออกนะคะ ออกก่อนนะคะเนี่ยบ่เอานะคะ พอดีเอากบขึ้นนะคะย่าบอกว่าไปจับกบมา เอาขึ้นให้เบิดนะคะ ย่าสิเลี้ยงแนวใหม่ ย่าเลี้ยง ย่าว่าสิเลี้ยงลูก นะคะก็เสร็จอีกแล้วเดี๋ยวลูกไผ่ก็สิไปจับมาเฮ็ดกินคือเก่านะคะ ไข่กบเลี้ยงกบไปจับกบมาแล้วมาผัดกะเพรามันทั้งแซ่บ ตัดมือตัดตีนมาแล้วนะคะก็มาสับกบนะคะ บางคนเพิ่นจะกินแบบ เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ แบบสับบ่ละเอียดก็มีนะคะ แล้วแต่สูตรนะคะ ป้าอุ๊นี่ สับกบนะคะ สับให้ละเอียด สามโตก็สิได้ประมาณจานหนึ่ง อันนี้เขาก็สับแหลกแล้วนะคะ ละเอียดแล้วนะคะกบละเอียด กบละเอียดแล้วเขาก็ใส่ ถ้วยไว้นะคะ เขาก็จะได้กบนะคะที่เนื้อกบที่ละเอียดแล้วนะคะตรงนี้ ค่ะต่อไปก็สิมาตำพริกกับกระเทียมนะคะ กระเทียมลงก่อน ถ้าเราใส่เครื่องมันหน่อยมันจะคาวนะคะผัดกบเพราะกบก็จะ คาวเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่หลายๆนะคะพริกนะคะใส่หลายๆก็สิเผ็ดดีนะคะเผ็ดร้อนนะคะ เผ็ดให้บ่คาวนำนะคะ นี่นะคะก็ได้พริกกระเทียมตำนะคะ เริ่มละเอียดแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ก่อน ตอนผัดนี่ก็สิ ได้รสชาตินะคะจ้ามตลอด เนี่ยดัง เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะเราได้ทุกอย่างครบแล้วนะคะ เราได้เครื่องปรุงเราได้ผักเราได้พริกแล้วได้ กบที่สับละเอียดแล้วนะคะเราก็จะไปผัดกะเพรานะคะเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะนะคะ ไปค่ะไปตั้งกระทะกันนะคะจะผัดกะเพราแล้วนะคะ ปิดแก๊สนะคะใส่ค่ะกระทะข้าวแห้งเราก็ใส่น้ำมันได้เลยนะคะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ค่ะเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ปรับไฟลงนะคะอย่าใส่ไฟแห้งนะคะถ้าไฟแห้ง มันสิไหม้ก่อนนะคะเคี่ยวให้เหลืองนะคะ เดี๋ยวให้เครื่องมันเหลืองก่อน มีกลิ่นหอมหวนในส่วน หิวข้าวก่อน มันเหลืองแล้วนะคะ ใส่กบลงไปนะคะกบสีสับลงไปนะคะ ผัดกบนะคะ เหลืองใส่กันจักน้อยนะคะผัดกบ ผัดแห้งๆนะคะ ผัดกบใส่กับ เครื่องนะคะใส่ที่เขาตำนะคะผัดกะเพราเฮา สุกๆนะคะ อย่าฟ้าวปรุงเด้อค่ะ ถ้าเราไปปรุงตอนที่มันยังบ่ทันสุกมันจะคาว เราผัดกบแห้งๆแล้วนะคะทีนี้เราก็มาปรุงนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ซอสนะคะลงไป ว้าว ใส่หลายเด้อ น้ำตาลนะคะ ซอสหอยนะคะ ชูรสนิดหน่อยนะคะ ช้อนเป็นเกลือ ใส่ น้ำสะอาดลงไปนิดนึง เพิ่มไฟขึ้น ใส่กะเพราลงไป ครับ ต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลย คือป้าอุ๊นี่มักผักหลายนะคะ ผัดกะเพราใส่ผักหลายๆ มักกินกะเพรานะคะมักกินกะเพรากับผักหอม บางคนมันจะใส่น้อยๆนะคะแต่สูตรป้าอุ๊นี่ใส่หลายนะคะ เน้นผักนำ อันนี้ เรียบร้อยนะคะ ผัดกะเพราสูตรป้าอุ๊นะคะเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ ปิดแก๊สนะคะ สุกแล้วผัดกะเพรากบนะคะ ตักใส่จานนะคะ มีน้ำนิดหน่อยคลุกคลิกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกระเพรากบสูตรป้าอุ๊พาเพลินนะคะ หอมนะคะแซ่บอย่าบอกใครนะคะ แซ่บสุดๆนะคะสุดยอดเลยนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะช่องป้าอุ๊พาเพลินนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอุ๊นะคะได้สรรหาอาหารอีสานเมนูใหม่ๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับมื้ออื่นนี่นะคะป้าอุ๊จะนำเสนอเมนูอาหารอีสานเด็ดๆเมนูใดนะคะ มาฝากกะให้พ่อแม่พี่น้องนะคะหารับชมนะคะ มื้อนี้นะคะป้าอุ๊ก็ ขอจบการนำเสนออาหารอีสานของมื้อนี้นะคะ ผัดกระเพรากบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ